ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอย WiSCARE หรือว่าช่อง WiSCARE นะครับ ก็มาอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวแรกกันเลยนะครับ ก็ ข่าวแรกนะครับ เราต้องลงทุนเท่าไหร่ นะ เราต้องลงทุนเท่าไหร่นะครับ สำหรับ Shiba ถึงจะมี รายได้ หรือว่า สามารถสร้างรายได้ให้เราถึง 1 ล้านดอลลาร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้อมูลกันเลยดีกว่า ผมเปิดหน้าสไลด์ผิด โอเค นะครับ ก็เราจะเป็นมหาเศรษฐีได้ด้วย Shiba <coughs> ถ้า Shiba ราคาถึง 0.01 ดอลลาร์นะครับ เราต้องซื้อ Shiba มูลค่าแค่878 ดอลลาร์เอง ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ 878 ดอลลาร์มูลค่าเท่าไหร่ เดี๋ยวผมคิดกันสดๆเลยนะครับ 878 คูณตัวนี้ 34 ก็จะอยู่ที่ 29,852 บาท เราลงทุนประมาณ 30,000 บาทนะครับ ก็ถ้าเหรียญเจ้าตัว Shiba เนี่ยพุ่งไปถึง 0.01 ดอลลาร์ เราก็จะมีเงิน 1 ล้านดอลลาร์ หรือว่า 30 ล้านบาทได้เลยง่ายๆครับ แต่การที่มันจะขึ้นไปถึง 0.01 ดอลลาร์เนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร การที่มันจะพุ่งไปถึงขนาดนั้นน่ะ มันต้อง เพิ่มมูลค่าขึ้นถึง 113,795% ซึ่งถือว่า เยอะพอสมควร แต่ก็ยังไม่เยอะเท่ารอบก่อนที่ว่าน้อง Shiba พุ่งพรวดขึ้นมาเยอะมากนะครับ ตอนนั้นเขาพุ่งไปถึง 8,424,203% หรือ 84,242 เท่านั่นเองนะครับ ก็ณตอนนี้น้อง Shiba ราคาเขาอยู่ที่ 0.05 ตัว 878 การที่ผมบอกว่าการที่ข่าวนั้นได้ออกมาว่า เราซื้อในมูลค่า 878 ดอลลาร์ นั่นก็คือเราต้องมี เหรียญน้อง Shiba เนี่ย 100 ล้านเหรียญ ถ้ามันมูลค่าพุ่งมา 0.01 ดอลลาร์ หรือว่า 1 เซนต์นั้น เราก็จะมี 1 ล้านดอลลาร์นั่นเองครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้ปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้อง Shiba พุ่งไปถึง 84,242 เท่านั้นเกิดจากคุณวิลเทลิกเนาะเขาได้ทำการ burn หรือว่าเผาทิ้ง เจ้าตัวเหรียญชิบะอินุไป ในครั้งนั้นถึง 410 ล้านล้าน เหรียญชิบะ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดขึ้นว่า น้องชิบะนั้นพุ่งขึ้นถึง 80,000 กว่าเท่านั้น ได้อย่างไรนะ แล้วรอบนี้ถ้าเรา เอ้ยไม่ใช่ 80,000 กว่าเท่า เออใช่ถูกต้อง และตอนนี้เราต้องการแค่ 1,113 เท่าจากราคาปัจจุบัน แค่นั้นเอง ซึ่งน้อยมากๆสำหรับการพุ่งขึ้นก่อนหน้านี้นะ เราจำเป็นต้องเผาเหรียญชิบะอินุเนี่ย ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ถึงจะการันตีได้ว่าเราจะสามารถ พุ่งทำให้เหรียญน้องหมาชิบะอินุพุ่งไปถึง 0.01 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวต่อมานะครับ ก็ มีการอัปเดตการสั่งซื้อล่วงหน้าของชิบะคูวอลเล็ต มีการประกาศขึ้นมาแล้ววันนี้นะครับ วันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้ เจ้าตัวข่าวนี้นะครับมาจากคุณ ลูเซียนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดของ ชิบะอินุได้ทวิตว่าผู้ถือชิบะอินุ ทุกคนนะครับควรติดตามข่าวสารการอัปเกรดอย่างใกล้ชิด คาดว่าจะมีการอัปเกรด การซื้อขายล่วงหน้า ในวันนี้ หรือไม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับ บริษัท Telegram แทงแกมนะครับ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อ่านว่าอย่างนี้นะ บริษัทแทงเกม ได้ทวิตออกมานะครับ ได้ทวิตออกมาว่าตอนนี้กำลังพัฒนากระเป๋าตัว Hardware Wallet ของ Cryptocurrency นะครับ ซึ่งจะมีการออกแบบมา ที่น่าสนใจมากๆสำหรับการอัปเกรดนี้ จะเป็นเจ้าตัว Shiba Cool Wallet ที่กำลังจะเกิดขึ้น เจ้าตัว Shiba Cool Wallet นะครับ มันคืออะไร มันเป็น Hardware Wallet ที่รองรับสกุลเงิน ซึ่งแนวโน้มทางการตลาดเนี่ยในปัจจุบันสำหรับสินทรัพย์ดิจิตอลเช่นเจ้าตัว ชิป ด้วยคุณสมบัติของ ความปลอดภัยที่สูง รวมถึงรองรับสกุลเงินที่มากมายมากๆจริงๆนะครับ คือสามารถรองรับสกุลเงินได้ถึง 6,000 สกุลเงินเลยทีเดียว การรองรับหลายสกุลเนี่ย ของกระเป๋าเงินนี้นะครับ เป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเจ้าตัว Shiba Cool Wallet คือคิดง่ายคุณจะใช้สกุลเงินไหนก็ช่าง ก็สามารถ ใช้เจ้าตัว Shiba Cool Wallet นี้เก็บรักษาได้ทุกเหรียญทุก สกุลเงินนะครับ เดี๋ยวเรามา Update ข่าวต่อมานะครับ ข่าวนี้จะเป็นข่าวแจ้งเตือนนะ เป็นข่าวแจ้งเตือนเกี่ยวกับบัญชีปลอมที่พูดถึง การเปิดตัวเฉลิมฉลองและให้ เงินรางวัลแก่ผู้ที่ถือครองเหรียญ เจ้าตัวชิบะในเครือระบบนิเวศของ Shibarium ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่า จะเป็นพวกเหรียญ Bone เหรียญ Leash นะครับ รวมถึงเหรียญชิบะเองนะครับ ในทวิตนี้นะครับ ได้มีในการพูดถึงครั้งนี้ มีทวิตเตอร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับ ชื่อว่า ชิปคิง ชิปคิงนะครับ ได้ออกมาทวิตเตือนว่า มีบัญชีทวิตปลอมที่สวมรอยเป็นคุณไซโตชิ คุซามะนะครับ หัวหน้าทีมพัฒนาชิบะอินุ ออกมาประกาศว่า Shibarium Testnet เวอร์ชัน2อ่ะ เปิดให้ใช้บริการแล้ว โอ้ถ้าเปิดใช้จริงนะ ตอนนี้ราคาเหรียญชิบะพุ่ง พุ่งแน่นอนครับ ยังไงก็พุ่ง ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังบัญชีนี้ที่เปิดตัวแคมเปญการแจกเหรียญรางวัลเนี้ยเพื่อเฉลิมฉลอง เปิดตัวเจ้าตัว Shibarium Testnet เวอร์ชัน2เนี่ยนะ มันคือตัวปลอมครับ ตามประกาศ ว่าผู้ถือชิบะ Bone Leash หรือโทเค็นอื่นๆที่เกี่ยวกับระบบนิเวศของ เจ้าตัว Shibarium เนี่ย ให้ไปเข้าเว็บของเขาที่เขาแนบไว้ในทวิตนะ เพื่อที่จะรับรางวัล ในการเข้าเว็บของเขานะครับ เขาก็จะพูด ก็จะมีหน้าต่างเว็บเหมือนเจ้าตัว เว็บของ Shibarium เลย ก็จะมีการเข้าถึงการเข้ารับรางวัล การแลกเปลี่ยนการกระจายอำนาจก็คือการ swap นั่นเองนะ รวมถึง Shibarium Tech เป็นกลุ่ม Shibarium Telegram หรือการพูดคุยอย่างเป็นทางการของเขานะครับ และมี ลิงก์เกี่ยวกับชิบะเมตาเวิร์สด้วย ซึ่งเป็นการเข้าไปถึงโครงการชิบะเมตาเวิร์สนะ หลังจากที่ถ้าเราเข้าตามลิงก์ที่เขาให้มาแล้วอ่ะ มันก็ เวลาเรากดปุ่มรับรางวัลนะ มันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าให้คุณเชื่อมกระเป๋า MetaMask เพื่อ รับรางวัล แต่การที่เชื่อมไปปุ๊บเหมือนเราเปิดเผยว่า password ที่เราเข้า MetaMask ของเราอะ ได้ส่งเข้าให้กับพวก มิจฉาชีพเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ จากที่เราจะได้รับรางวัลกลายเป็นว่าเราเสียเงินทั้งหมดที่อยู่ใน MetaMask ของเราไป นี่เป็นการออกมาแจ้งเตือน ที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ คุณไซโตชิคุซามะนะ เขาไม่ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับตัว Shibarium แต่อย่างใดนะครับ ว่ามีเวอร์ชัน2 เวอร์ชัน3 testnet แล้วอะไรประมาณนี้ เพราะว่าตอนนี้เขากำลัง ซุ่มพัฒนาเจ้าตัว Shibarium อยู่ นะครับ ต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายนะครับ เป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆสาวก เจ้าตัว Luna Classic นะ ตอนนี้ Luna Classic ได้ทำการ เปิดเตรียมตัวที่จะเปิดเกมเกี่ยวกับ P2E นะครับ Play to Earn นั่นเองนะครับ ในระบบเครือข่ายของ Luna Classic นะครับ ก็ นักพัฒนาที่อยู่เบื้องหลังเกมนี้นะครับ ได้ให้ สัญญาว่าเกมที่เราจะเปิดตัวเนี่ย สามารถ burn เอ้ย ไม่ใช่ เขาจะเอา เจ้าตัวเหรียญเนี่ยที่อยู่ในเกมที่พัฒนาเกมทั้งหมดเนี่ย 70%นะไป burn ทิ้งให้หมดเลย เพื่อจะทำเป็นเกมเป็นเหรียญของเกมใหม่ ซึ่งนักพัฒนาที่อยู่เบื้องหลังนะ เจ้าตัว Meta Golia เนี่ยครับ เป็นเกมที่สร้างมาเพื่อออกแบบ Play to Earn หรือว่าเล่นไปสามารถหารายได้ไปด้วย กำลังมีขึ้น บน Terra Classic และได้มีการอัปเดตการสำคัญนะครับ และพูดถึงความคืบหน้าในการพัฒนาเกม โปรเจกต์นี้ครับ เขาได้ให้สัญญาว่า จะช่วย burn โทเค็นในระบบ Luna Classic ให้เยอะที่สุดนะครับ ที่เขาจะสามารถทำได้นะครับ ซึ่งเกมตัวนี้จะเป็นลักษณะ Play to Earn นะ เป็น MMORPG เฮ้ย ไม่ใช่ MMORPG มันเป็นเกม MRPG นั่นเอง เป็นเดี๋ยวเรามาดูกัน หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคน ถือว่า ได้ออกแบบเกมมาได้ น่าเล่นมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีความชื่นชอบในการเล่นเกมอยู่แล้ว จากที่ปกติเราจะเล่นเกมเพื่อความสนุกสนานเนาะ แต่นี่เป็นการเล่นเกมแล้ว ได้มีรายได้ไปด้วย และช่วย เจ้าตัว Luna Classic นั้น burn ไปด้วยในตัวนะครับ ในเกมนี้นะครับ ผู้เล่น จะสามารถเข้าไปสำรวจนะ พื้นที่ใน map หรือว่าเป็นโบสถ์วิหารเก่าอะไรพวกนี้ในทงในถ้ำเพื่อฟาร์มหาของต่างๆนะ <coughs> และ ผู้พัฒนานะครับได้เปิดเผยว่าตอนนี้เกมเสร็จสิ้นไปแล้ว 90% ถือว่าใกล้เปิดตัวมากๆนะครับ ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละคร NFT ได้ 1 ตัวนะ ใน 2,000 ตัวทั้งหมด ในนามว่ามูจิ เพื่อเล่นเกมนะครับ เพื่อเล่นเกมเกมนี้ ก็ถือว่าตัวละครเราเป็น NFT ด้วยแสดงว่าเราก็สามารถขาย NFT ที่อยู่ในเกมทั้งหมดได้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกหนึ่งข่าวนะครับ และเขาได้เรียกร้องให้ชุมชนนะครับ ให้การสนับสนุนเขา และให้ความสนใจกับเกมที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยในการ burn เจ้าตัว supply ของ Luna Classic นะครับ ที่มีอยู่จำนวนเยอะมากๆนั่นเองครับ เกม Meta Golia นะครับ ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนานะครับ คาดว่าเขาจะเปิดตัวเวอร์ชัน1.0.1 นะครับ 1.01 นะครับ ในวันที่ 20 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โอ้โห ถือว่าใกล้มากๆนะวันนี้ก็วันที่ 18 แล้ว <laughs> อีก 2 วัน อีก 2 วันเขาจะเปิดนะ จะเปิดเวอร์ชัน1.0.1 นะครับ 1.01 นะครับ แล้วพวกเขาบอกว่าเขาจะเผาเหรียญ 70% เนี่ยที่ผมบอกตอนหน้านี้ที่ได้รับมาจากการขายตัว GLS ที่เป็นโทเค็นเดิมของเกมนะครับ ออกให้หมดนะครับ ในลักษณะของเป็นการ burn Luna Classic ไปนะครับ นี่ไม่ใช่โครงการเกมเกมแรกนะที่เกี่ยวกับ P2E นะครับ หรือว่า Play to Earn ของเจ้าตัว Luna Classic นะครับ และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่กำลังสร้างขึ้นในบนเครือข่ายของ Terra Classic ตัว Garuda นะครับ The Protector นะครับ อีกหนึ่งโปรเจกต์เกมในเครือข่ายที่กำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบ beta อยู่นะ โดยคาดว่าจะปล่อย mainnet ในไตรมาสที่ 3 ถ้าพูดถึงไตรมาสที่ 3 ก็ประมาณกรกฎาสิงหากันยานะ ประมาณเนี้ยใกล้ๆสิ้นปีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่รวดเร็วและให้ความสำคัญเกี่ยวกับการ burn Luna Classic ในรูปแบบต่างๆ แต่ละรูปแบบในการที่เขานำไป burn นั้นก็จะช่วยให้เหรียญ Luna Classic นั้นอาจจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นก็เป็นได้นะครับนี่แหละครับ นี่อาจจะเป็นความหวังเล็กๆ หรือว่าความหวังที่ยิ่งใหญ่ของ Luna Classic ที่จะพุ่งไปสู่ 1 ดอลลาร์สหรัฐก็เป็นได้ครับ ที่นอกเหนือจากการที่ต้องมา repeg เหรียญกับ USDT นะครับ หรือว่า USDC ครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ อะไรที่เป็นการหลอกลวงหรือว่าเป็นสแกมนะครับ ก็ ให้ระมัดระวังหรือว่าคอยติดตามข่าวสารทั้งใน Twitter ในเว็บข่าวสารทั่วไป หรือว่าจะอัปเดตผ่าน YouTube หรือว่าช่องของผมเองนะครับ ช่อง WiSCARE ครับ ถ้า เพื่อนๆทุกคนนะครับ ชอบหรือว่าประทับใจหรือว่า ข่าวสารที่ผมได้แนะนำไปเป็นประโยชน์นะครับ ก็รบกวนฝากกด Like กด Subscribe นะครับ นี่ตรงนี้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานในการหาข่าวสารข้อมูล เพื่อมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังทุกวันนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ คำเตือนคลิปหรือ Live นี้นะครับ ไม่ได้แนะนำในการลงทุนนะครับ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้ดีก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ